มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านและครอบครัวของนักแสดงตลกมากฝีมือที่ทั้งขยันทำงานในวงการบันเทิงและขายของในตลาดนัดไปด้วย อย่างจอยชวนชื่น หรือแสงดาวทรงแสง เธอมีผลงานแสดงมากมายในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนาน มีผลงานสร้างชื่อของเธอนั่นก็คือซิทคอมเรื่องเฮงเฮงเฮงนั่นเองด้านชีวิตส่วนตัว เธอสมรสกับคนกรกฎม่วงงาม และมีลูกสาวสุดน่ารักด้วยกัน ชื่อว่าพันดาวม่วงงาม หรือชื่อเล่นน้องน้ำหวาน ก่อนหน้านี้ จอยชวนชื่นได้ออกมาเปิดใจผ่านทางรายการดัง ถึงเรื่องราวความรักว่าตอนมีสามีแอบไม่ให้ใครรู้ แม้แต่ครอบครัว ซึ่งก็ทำเอาตกใจกันทั้งบ้าน สามีของเธอก็คือเพื่อนชายที่รู้จักกันมาตั้งแต่สี่ขวบใช้ชีวิตวัยเด็กด้วยกัน พอเริ่มโต ต่างคนก็แยกย้ายกันไป มาเจอกันอีกทีในวงตลกชวนชื่น โดยเขามาเป็นทีมงานในวง โดยพี่ชายอย่างจิ้มชวนชื่น ให้มาเป็นบอดี้การ์ดให้จอยชวนชื่น พออยู่ไปอยู่มา ปรากฏว่าเป็นสามีภรรยากันไปแล้ว โดยที่ไม่มีใครคาดฝัน ทำเอาตกใจกันทั้งบ้านในตอนนั้นพี่ชายอย่างจิ้มชวนชื่นก็โกรธมาก เพราะกลัวน้องสาวจะไปลำบาก พอรู้ว่าจอยชวนชื่นมีสามีก็กลับขยับให้มาเป็นผู้จัดการส่วนตัวให้จอย จนปัจจุบันนี้มีทายาทด้วยกันแล้วคือน้องน้ำหวาน และล่าสุดจอยชวนชื่นยังพาลูกสาวที่สอบติดโรงเรียนดังอย่างโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา พาเข้ามอบตัวเป็นนักเรียนของทางโรงเรียนเป็นภาพที่น่าประทับใจมากๆ เรียกว่าลูกสาวของจอยชวนชื่นนั้นเรียนเก่งมากๆเลยทีเดียว เพราะโรงเรียนแห่งนี้เด็กๆทั่วประเทศไทยต่างก็อยากมาเรียน มีการแข่งขันสูงในการสอบเข้าแห่งหนึ่งในประเทศไทย แฟนคลับต่างก็แห่แสดงความยินดี ชื่นชมที่มีลูกสาวเรียนดีอย่างนี้ ทางด้านจอยชวนชื่นได้โพสต์อินสตาแกรมว่า เข้ามามอบตัวจ่ายตังค์ซื้อเสื้อผ้ากระเป๋ายันรองเท้าหอพักหญิง จัดเต็มจ่ายเต็ม เสร็จภารกิจฟิชโช รอเปิดเทอมวันที่ สิบหก พฤษภาคม แฮชแท็ก โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา แฮชแท็ก พันดาว ม่วงงาม ลูกแม่ แฮชแท็ก จอยชวนชื่น พ่อ แฮชแท็ก กรกฎม่วงงาม ซึ่งก่อนหน้านี้คุณแม่อย่างจอยชวนชื่น ก็ได้โพสต์ขอบคุณเพื่อนที่พาลูกสาวไปสอบเข้าที่ Impact Arena โดยระบุว่าขอบคุณแม่ไหมที่เฝ้าดูแลทั้งลูกตัวเอง ทั้งลูกแม่จอยและลูกเพื่อน น่ารักที่สุด ขอให้เด็กสอบติด แฮชแท็ก โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ดังใจหวังไว้นะลูกๆ แฮชแท็ก น้ำหวานลูกแม่ แฮชแท็ก จอยชวนชื่น ส่วนบ้านของเธอนั้นก็หลังใหญ่โตสวยงาม สมกับที่ขยันทำงานจริงๆ หลังจากที่ซื้อบ้านหลังนี้ได้ใช้เวลาในการตกแต่งประมาณหนึ่งปีกว่าถึงจะเข้าอยู่ได้ และอยู่บ้านหลังนี้มาประมาณสิบปีกว่าแล้ว เธอได้เปลี่ยนบริเวณสวนหย่อมและศาลานั่งเล่นให้กลายเป็นฟาร์มปลาไว้ทางด้านข้างของตัวบ้านที่มีมูลค่าถึงตัวละหมื่นบาท เป็นอีกหนึ่งธุรกิจของครอบครัวที่สร้างรายได้ได้ดีเลยทีเดียว ปัจจุบันจอยชวนชื่นได้ผันตัวเองไปเป็นแม่ค้าขายขนมในตลาดนัดและตามงานวัดต่างๆ เธอไม่ได้ขายเพียงแค่ขนมเท่านั้น แต่ยังขายน้ำส้มคั้นควบคู่ไปด้วย เพื่อหารายได้เสริมจากงานแสดงที่ลดลงไป เธอได้ใช้เวลาว่างจากงานในวงการบันเทิงมาเปิดร้านขายขนมในงานวัด แถมยังมีลูกสาวและสามีมาตั้งร้านขายขนมควันทะลักที่งานวัดแถวบ้าน วัดสุทธิสะอาด และวัดราชสัทธาราม เธอได้โพสต์ภาพตัวเองที่พาลูกสาวน้องน้ำหวานมาเปิดแผงขายขนมควันทะลัก พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า ช่วงทำมาหากิน ไม่เลือกงานมาก ไม่ยากจน งานวิก งานวัด งานจัด งานหา แม่ไปหมด แฮชแท็ก อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา พ่อดมได้กล่าวไว้ แฮชแท็ก จอยชวนชื่น หญิงเหล็กของพ่อ แฮชแท็ก วัดสุทธิสะอาด คืนแรกผ่านไป คืนที่สองกำลังมา แฮชแท็ก ขนมควนทะลัก เสร็จไปหนึ่งคืนกับ แฮชแท็ก วัดสุทธิสะอาด เอาลูกสาวมาเป็นแม่ค้าจะได้รู้ว่าเงินมันไม่ได้หามาง่ายๆ กว่าจะได้เงินมาต้องแลกด้วยหยาดเหงื่อและแรงกาย แฮชแท็ก จอยชวนชื่น แฮชแท็ก น้ำหวานชวนชื่น แฮชแท็ก กรกฎม่วงงาม สามคนพ่อแม่ลูก เหลืออีกสองวันค่ะ มาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ เป็นบ้านหลังงามของตลกชื่อดังที่สร้างจากน้ำพักน้ำแรง ขยันขันแข็งสอนให้ลูกรู้จักช่วยทำมาหากิน อีกทั้งลูกสาวของเธอก็เรียนเก่งมากๆ เรียกว่าคุณแม่อย่างจอยชวนชื่นก็ปลื้มสุดๆ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนดังที่น่ารักและอบอุ่นสุดๆ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ